ขวัญใจ คนเฮ็ดเกษตรมาแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้แม่ใหญ่ขวัญ กะจะมาเว้าเรื่องการเลี้ยงแหนแดงเนาะ แหนแดงนี่มีประโยชน์จั่งใด <laughs> มีประโยชน์ แหนแดงนี่เป็นพืชมหัศจรรย์ที่แม่ใหญ่ขวัญรู้จักมา3 ปี 3 ปีนี่ทำกำไรแล้วก็มีรายได้จากแหนแดงอิหยังแหน่ หนึ่ง จากเอาไปให้อาหารไก่เนาะ เลี้ยงไก่จากแหนแดง เลี้ยงกบจากแหนแดง เลี้ยงปลาก็จากแหนแดง เลี้ยงงัวก็จากแหนแดง <laughs> คืออยู่นี่นี่บังคับให้สัตว์เลี้ยงเนี่ย เพื่อจำหน่ายนี่ กินแหนแดง คือบ่แม่นบังคับเด้อพี่น้อง ฝึกมันเนาะ คนเฮานี่ก็คือเฮาฝึกลูกนี่แหละ เฮาฝึกลูกฝึกหลาน เฮาเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกนี่ <laughs> เฮาก็บางคนซื้อตั้งแต่ปิ้งตับไก่เด้ บางคนก็ซื้อแต่ตับหมู บางคนก็ซื้อแต่ปิ้งหมู บางคนก็ พากินผักแม่นบ่ ก็ขึ้นอยู่กับเฮาฝึกหัดคือกัน อยู่นี่แม่ใหญ่ขวัญ <laughs> ฝึกหัดเนื่องจากว่าค่าอาหารมันแพงแล้วก็เพื่อเฮาสิได้กำไรหลายๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตร เฮาก็อยากมีรายได้ มีเงินเหลือ เพื่อสิได้ซื้อชุดสวย <laughs> มาใส่ <laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้อง หยอกๆๆๆ อันชุดสวยนี่ซื้อประจำอยู่แล้ว <laughs> ขายกบตาก็ได้ซื้อเด้เนาะ บัดนี้นี่ เฮาก็เพื่อมาใช้จ่ายค่างวดรถแหน่ ใช้หนี้แหน่ ถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรแล้ว เฮาขาดทุน มันก็แย่เด้พี่น้อง มันก็บ่มีกำลังใจ มันก็ต้องได้ไปหาทำงาน มันก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด อันนี้ก็คือแหนแดงเนี่ยคือเฮาฝึกปลาเฮากินแหนแดง มันก็เฮาเลี้ยงแหนแดงเอง มันก็ง่าย มันก็ซ่อยลดต้นทุน ซ่อยได้หลาย ถ้าผู้ใดบ่เชื่อมาเบิ่งเด้อพี่น้อง แหนแดงแม่ใหญ่ขวัญนี่เลี้ยงแหนแดงอยู่ได้ทั้งปี บางคนบอกว่ามาหามาเยี่ยมแม่ใหญ่ขวัญนี่ มาเยี่ยมพ่อใหญ่สราวุธอยู่สวนโชคมูลพันธ์นี่ มาศึกษาดูงานหลายคนมีปัญหาบอกว่ามันเป็นหยังคือแดง อ้าว ก็มันชื่อแหนแดงเนาะ <laughs> นั่นๆ กวนอีกแล้วเด้ <laughs> อายุแหนก็คืออยู่นี่เท่าสิวิจัยแล้วก็ทดลองเบิ่งก็คือบ่อใดที่เฮาเลี้ยงครบ1 เดือน มันสิแก่ มันสิแก่แล้วบัดมันก็สิแดง บาดนี้มันเกิดจากอิหยังนำ หนึ่งมันแก่ สองมันตากแดด <laughs> เลี้ยงแหนแดงอย่าให้ตากแดดเด้อพี่น้อง เลี้ยงกลางแดดได้ แต่ว่าต้องกางสแลนให้มัน <laughs> มดกัด อยู่ในสวนอินทรีย์ก็ต้องมีมดเนาะพี่น้อง <laughs> มดกัดขา ละ แหนแดงนี่เฮาเลี้ยงปุ๊บมุงสแลนเลยพี่น้องบาดนี้เวลาแหนแดงก็คือในกระชังบกหรือว่าในกระชังที่บ่ต้องใส่กระชังก็ได้มันจะมีหลายวิธีเดี๋ยวเฮาก็จะให้เบิ่งรูปเนาะว่าแหนแดงนี่เฮาเลี้ยงแบบใดแหน่เลี้ยงง่ายๆเฮาบ่ต้องเลี้ยงให้มันยากคือแนวง่ายๆจังซี้ไผๆก็เฮ็ดได้เด้พี่น้อง มาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งแม่ใหญ่ขวัญ <laughs> แต่ว่า เพื่อนๆรุ่นเก่าที่มาเบิ่ง สวนโชคมูลพันธุ์เฮาปีแรกเนาะปี62 63นี่ ยังไม่ได้เลี้ยงแหนแดงเป็นทางการนะยังเลี้ยงน้อยๆอยู่เด้แบบว่าก็ยังคิดต้นทุนบ่ทันเจ๋งอะนะบ่ทันเนียบคือก็จักได้ปานใดแต่ปี 2563เริ่มมาเลี้ยงแหนแดงเป็นทางการหลังจากประสบความสำเร็จว่า ไก่กินมาค้นพบว่า มันหลายคือบ่อหนึ่งอ่ะมันหลายค่าแต่แพงแพงแพง บาดนี้เลยลองยุบไปให้ไก่เบิ่งโห ไก่กินดีบาดนี้ก็ได้ข้อคิดว่าต้องเลี้ยงแหนแดงเยอะๆเพราะว่าหยังเพราะสิได้ บ่ได้ซื้ออาหารหลายไงแต่นนมากอะ ตั้งแต่ มื้อนั้นมาก็ ขยายแหนแดงอย่างเดียวคิดว่าสิขยายได้10บ่อ10กระชังต่อไปก็เป็น20กระชังแล้วก็ขยายในบ่อดินนำเพื่อหยังมื้อใดแบบว่าเฮาให้อาหารปลาเนาะเฮาก็จะให้อาหารปลา ยามมื้อเช้า บาดนี้เที่ยงมาบ่ายมาเฮาก็หว่านแหนแดงให้ห้อยศอกคุหนึ่งเด้แหนแดงมื้อละคุสองคุบาดนี้คือปลาเฮาก็ได้ขายคือเก่าหลังจากเลี้ยงแหนแดงมันก็เลยมีแรงบันดาลใจว่า ต้องเลี้ยงแหนแดงแล้วก็ สำหรับแม่ใหญ่ขวัญนี่โหแหนแดงนี่แบบ ตอบโจทย์แล้วก็ดีแล้วก็ซอยเกษตรกรได้หลายซอยแม่ใหญ่ขวัญได้หลายเฮ็ดให้แม่ใหญ่ขวัญนี่มีเงินพอใช้ในการเฮ็ดเกษตรโดยที่บ่ได้ไปรับจ้างเลย <laughs> ค่ะสำหรับแหนแดงก็เว้ามันก็บ่จบเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินเดี๋ยวก็จะเบื่อแม่ใหญ่ขวัญบัดนี้นี่ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจเรื่องการเลี้ยงแหนแดงแล้วก็ว่าฝึกให้ปลาให้กบหรือว่าให้สัตว์ต่างๆเฮานี่กินได้จั่งใดมันมีเทคนิคอยู่เดะเขาบ่เอิ้นว่าเทคนิคดอก <laughs> เขาเอิ้นว่าทดลองแล้วก็วิจัยลองเบิ่งจากนี่อันนี้ลองจริงแล้วก็ใช้ได้ผลจริงก็ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็ให้คอมเมนต์มา <laughs> หาแม่ใหญ่ขวัญหลายๆแม่ใหญ่ขวัญก็จะตอบทุกคลิป <laughs> ตอบเพื่อนๆทุกคลิปถ้าผู้ใดมีแหนแดงหลายแล้วก็มีนวัตกรรมที่จะมาซอยเลี้ยงแหนแดงให้ได้เร็วแล้วก็ให้ได้สวยงามก็อย่าลืมแนะนำมาเด้อแม่ใหญ่ขวัญนี่ก็ ฮู้แต่ในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด ในของผู้อื่นพี่ๆน้องๆผู้อื่นนี่ก็คือบ่ทันรู้อันนี้ก็เป็นแค่ความรู้แคบๆของอยู่สวน5ไร่เท่านี้ล่ะค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามแลกเปลี่ยนเรียนรู้แม่ใหญ่ขวัญได้เด้อค่ะ อ้าวไปแล้วนะคะ ขวัญใจคนเฮ็ดเกษตร บ๊ายบาย